เอาละครับไปกันอีกหนึ่งเรื่องร้อนๆ
ใช่ค่ะ4 ทุ่มเมื่อวาน
กลมๆนะครับ4 ทุ่ม 4 ทุ่มเศษๆของเมื่อคืนเรารู้ใช่ไหมครับแยกราชประสงค์
ค่ะ มีม็อบ
มีม็อบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถัดออกมาแถวๆหน้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถนนพญาไท
ค่ะ
ช่วงหน้าคณะสถาปัตย์
ค่ะ
ช่วงหน้าหอพักนิสิตชายจุฬา
ค่ะ
บริเวณนั้นก็ใกล้ๆกับโรงเรียนเตรียมอุดมพญาไทนี่แหละ
ใช่ค่ะ
มันได้เกิดเสียงระเบิดปั้มปั้มปั้มหลายจังหวะด้วยกันนะครับ
ระแวกเดียวกัน ค่ะ
ย้อนกลับไปดูคลิปเหตุการณ์4 ทุ่มเศษเมื่อคืนที่หน้าจุฬาลงกรณ์กันสักนิดสิครับเชิญฮะ
เชิญค่ะ อ่า นี่ค่ะได้ยินเสียงไหมคะ เขาบอกเป็นเสียงปาระเบิดปิงปองวนแล้วค่ะ
ครับ ครับครับ ก็ครั้งแรกก็ เครียดกันมากนะเพราะว่าอย่าลืมนะฮะเมื่อคืนเขามีชุมนุมเขามีม็อบกันที่แยกราชประสงค์ถัดมาไม่ไกลก็จะเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แยกราชประสงค์ ถนนคนละเส้นกันนะขนานกันอะ
แต่ พื้นที่มันต่อเนื่องกันมันไม่ได้ไกลจากกันสักเท่าไหร่ปรากฏว่า4
ไม่ไกลกัน
ทุ่ม 4 ทุ่มเศษถนนพญาไทหน้าจุฬาหน้าถาปัตย์หน้าหอพักนิสิต
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดปั้มปั้มปั้มแบบนี้ทุกคนก็ตกใจสิ
ต้องตกใจสิมาเสียงกลางดึกแบบนี้
ในเวลาต่อมา
ค่ะ
ทางองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาได้รีบประกาศผ่าน Facebook
ค่ะ
เป็นเรื่องด่วนนะครับประกาศดังต่อไปนี้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นประกาศเพื่อแจ้งเตือนนิสิตที่พักอยู่ตามหอต่างๆด้วยนะคะว่าประกาศ ตอนนี้เกิดเหตุปาระเบิดปิงปองบริเวณหอในและหน้าคณะสถาปัตย์เวลาประมาณ 22 นาฬิกาเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากกลุ่มจยยที่รวมตัวกันหน้าถนนพญาไทตอนนี้ก็สลายแล้วสายตรวจตำรวจได้มีการเข้ามาตรวจสอบเพื่อสืบหาข้อเท็จจริงเพื่อความปลอดภัยขอให้ทุกคนพยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้
ก็ เอาเป็นว่าเป็นฝีมือแก๊งจยย
ค่ะ
มาปักหมุดกันแถวแถวพญาไทแถวแถวหน้าถาปัตย์
ค่ะ
คำถามก็คือปัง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 เนี่ย เป็นเรื่องของการวิวาทระหว่างวัยรุ่นระหว่างแก๊งจยยสองกลุ่ม
ค่ะ
หรือ แก๊งจยย เคลื่อนมาปักหมุดตรงนั้นและ ทิ้งของหรือระบายของ นึกให้ดีนะ
รอตำรวจพิสูจน์
บั้ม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 เกิดจากการวิวาท
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างแก๊ง
ค่ะ
หรือมันก็มีอยู่แก๊งเดียวมาปักหมุดตรงนั้นเพื่อทิ้งของหรือระบายของระบายอารมณ์ไม่ทราบ
ค่ะ
นะครับอย่าเพิ่งสรุปว่าเป็นเรื่องจิ๊กโก๋ตีกันเฉยๆนะ
ค่ะ
เอากันให้ชัดนะในเวลาต่อมา
ค่ะ
ใน Facebook ของ คณะกรรมการนิสิตหอพักจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
ก็เตือนซ้ำอีกที
โพสต์ ใช่โพสต์อัปเดตความคืบหน้าอีกรอบหนึ่ง
เตือนซ้ำอีกที
ใช่ค่ะก็มีการประกาศนะคะก็ขึ้นประกาศเลยนะคะแล้วบอกว่าเนื่องจากเหตุการณ์ไม่สงบภายนอกรั้วมหาวิทยาลัยขอให้นิสิตทุกคนอยู่ในบริเวณหอพักด้วยค่ะหากมีเหตุฉุกเฉินสามารถแจ้งยามประจำหอได้เลยค่ะแล้วก็มีขึ้นเพจเลยนะคะเป็นเพจข้อความนะคะบอกว่าขอให้นิสิตทุกคนอยู่ในบริเวณหอพักเนื่องจากเหตุการณ์ไม่สงบภายนอกแล้วก็ขึ้นข้อความนะคะระวังตัวโตๆด้วยนะคะ
ไม่มีใครตอบได้หรอกไม่มีใครกล้าฟันธงหรอกปั้มปั้มปั้มหน้าหาถาปัจจุฬาเมื่อคืนมันเป็นเรื่องของจิ๊กโก๋เฉยๆหรื
ทะเลาะกันเองหรือเปล่าหรือ
อเป็นอารมณ์ต่อเนื่องจากอะไรหรือเปล่าไม่มีใครตอบได้หรอก
ใช่ค่ะต้องใช้เวลา
ดังนั้นนาทีนั้นช็อตนั้นทั้งคืนอย่าไปไหนเลย
อยู่กับที่ถ้าอยู่ในหอแล้วก็กรุณาอย่าออกมาข้างนอกหออยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะคะ
คาดหวังว่าภายในวันนี้บ่ายวันนี้เป็นอย่างช้า
น่าจะมีความชัดเจน
ตำรวจนครบาล ก็ควรจะมีคำตอบกับสังคมนะไอ้บึ้มบึ้มบึ้มที่เราได้ยินได้เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นะ
ฝีมือใคร
ฝีมือใครเรื่องอะไร
กลุ่มไหน ค่ะ
อะไรเป็นมูลเหตุจูงใจ
ใช่ค่ะ
อารมณ์ค้างระบายของทิ้งของหรือวิวาท
ใช่ค่ะก็อาจจะต้องไปถอดรหัสจากกล้องอะไรต่างๆนะคะตามแนวเส้นทางแล้วก็ช่วงเวลาที่เกิดเหตุต่อเนื่องอาจจะได้เห็นหลักฐานอะไร
เอากันให้ชัด เอากันอย่างนี้ พญาไททั้งเส้นนะ
กล้องเยอะ
กล้องเนี่ยเพียบเลย
ใช่
และถ้ายังต่อจิ๊กซอว์ไม่ได้ ผมว่าตำรวจนครบาลต้องรับผิดชอบแล้วนะ
ใช่ค่ะวันนี้ต้องชัดเจนนะคะกดดันจริงๆนะคะกดดันที่ตำรวจนครบาลนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่แถวนั้นล่ะค่ะ